โอ้ โอ้ ขันโหไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปาดก็ไม่หาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ตายนะคนลูก
เดี๋ยว
อาบน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวเล่นไมโลนักดนตรี
ทำไมอะคะ
เดี๋ยว
อะไรอะ
ร้องยังไงเนี่ย
หนูก็ร้องของหนูปกตินี่คะ
ปกติร้องคีย์นี้ใช่ไหม
ใช่
นี่เล่นยังไง เล่นทำไมเล่นคีย์อื่นให้นักร้องเขาแล้วเล่นยังไง นักร้องก็เล่นคนละคีย์
หนูถูกของหนูอ่ะ
อ่ะถูก
หนูเรียนมาก็อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเอาอีกครั้งหนึ่งผิดใช่ไหมนักดนตรีผิดนะคะผิดเอาผิดเอาใหม่ใหม่เดี๋ยว
ไปยาวไปค่ะ
เดี๋ยวให้แบงค์500 ไปยังไม่ได้แบงค์ ถ้ามันจะออกเยอะยิ่งได้แบงค์เนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้ไปโดน
ไปดูด
ไม่ปิดเลยเหรอตรงเนี้ย
ไปดูด
ร้องโอ้โอ้โอ้ใครจะร้องโอ้โอ้ โอ้ย
เสียงโคตรโหดเลย
ขึ้นไปค่ะ
ขึ้นไป
ไปยาวไปค่ะ
ใหญ่ โอ้
ไป โอ้ โอ้
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
มองขึ้นผิด
เดี๋ยว เอาเนี่ย
ไอ้
ไอ้เดี๋ยว
มันขึ้นผิดค่ะ
ฉันก็รู้เหมือนกันคิดขึ้นผิดกันคนละคีย์นั่นแหละ
ไม่ใช่
จริงๆเขาไม่ถนัดเพลงไทยคุณก็ให้เขาร้องเพลงไทยอยู่ได้
อ่ะ ไม่เชื่อแบบว่าไม่ใช่เราเช็คคีย์ก่อนค่ะ
เช็คคีย์อ่ะไปเช็คคีย์ไป
จริงๆหนูคิดว่าหนูเรียนถูกมาค่ะ
เอาเช็คคีย์ไป
เอาใหม่คีย์บอร์ดก่อน ไม่ใช่กองเลย กองเพี้ยน
เออ นักร้องเราไม่เพี้ยนนะคะกองเพี้ยนนะคะ
สรุปแล้วกองเพี้ยนค่ะ
กองเพี้ยน นายจะเอากลับบ้านไหมคะ เอากลับไปสักตัวไหมคะ
เอาไหมคะนายคะ
ไม่ใช่สเปคเลยกระเทยสองตัวมันมีสโลแกนนิดเดียวนะคะนาย
อ้าว
อะไรครับ
ชอบเจ็บตัวในเวลากลางวันและชอบมันในเวลากลางคืนค่ะ
นายคะเอาหนูไปแล้วอบอุ่นนะคะ
นาย ค่ะ
อะไรนะคะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วเหรอคะ ทดเวลาได้ไหมคะ
ทดเวลาไม่ใช่บอล <laughs> ให้ทดเวลา
โอ้โห
โอ้ยได้รางวัลเอาไม่อยู่รางวัลไปถึงนู้นหมดเลย
ติ๊บไหลมาเทมาเหลือเกิน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวหนูแม่อยู่ไหน
เดี๋ยวโอ้โหได้ไม่เท่ากันวีน่ะ อ่ะโอเคโอเคคำเดียวสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะพอละ
ขาดหูไม่รู้เป็นอะไร
เออ
มึงอะเพี้ยน
โอ้โหโอ๊ตมีรับขวัญด้วย
หนึ่งสองอุ้ยป๋าหนูรักมากค่ะ
เฮ้ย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 
ป๋าค่ะ
ดูผิด
โอ้โหจะลงล่างอย่างเดียวเลย
แล้วป๋าเหลือไปทำไมอ่ะเหลือกลับไปทำไม
อ๋อ ป๋าค่ะค่าส่งแถวกลับบ้านเหรอคะได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะป๋าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีเขาบอกว่าขอเพลง
ลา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 ล
เดี๋ยว
สากลหน่อย
า
ขอเพลงสากลหน่อยขอเพลงสากลหน่อย
อะไรนะ อ้าวจะฟังเพลงสากลเลยไหม
เพลงสากลดีกว่า อีนี่มันเก่ง
จริงๆเขาไม่ถนัดร้องเพลงไทย
เขาเก่งมาก
โอเคโอเค
เขาเรียน
นี่เขาต้องร้อง
เอา
มา
เพลงสากลอย่างเดียว
สากลสักเพลงนิดนึงนะเที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งวิบางคนสงสัยสนใจมากเลยผู้ชายนี่สนใจมากเลยจะออฟไปกระทืบได้นะ
อย่านะคะอย่าทำร้ายกระเทยค่ะกระเทยมีน้อยนะคะ ไป
เพลงนี้เคยเป็นรอง Got Talent มาแล้วนะคะ What's up What's up
โอ้โหไม่รับขวัญอีก
ขอบคุณครับป๋าอ๋อเพิ่งจะรู้ว่าโดนถีบแล้วได้ติ๊บ เอาอีกกูให้อีกอ้าวไป ไม่ได้เลย
เดี๋ยวอะไรเนี่ยจะเอาติ๊บถีบกูหน่อยสิ
อ้าวมึงหันมาแบ่งกันหาละ
อ้าว
โอ้ เลิก
เดี๋ยว บอสขาบอสถีบเขียวหน่อยค่ะ โอ้ อะไร โอ้โห
มีแบบนี้เลยนะ
เพิ่งจะรู้ว่าชอบความรุนแรงกันนะคะ บอสขาบอสถีบสักสองที อ่ะ มา โอเค